สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะเราก็จะมาแกะพัสดุนะคะ จากร้าน I found something good นะคะ ก็ เป็น Sticker นะคะที่ฟ้าได้สั่งมาจากที่ร้านนะคะ เพราะว่าเนื่องจากโควิดก็ไปไหนไม่ได้นะคะ แล้วก็อยากจะหาอะไรทำนะคะ เพื่อที่จะได้แบบเออไม่เบื่อเนาะ อันนี้ก็มารดน้ำต้นไม้ให้กับน้องๆกันก่อนนะคะ เพราะว่าฟ้าไม่ได้รดนานมากแล้วเนาะ อันนี้ก็เช็ดที่มันหกไปนะคะ เพราะว่าใช้แก้วน้ำรดมันก็เลยหกนิดหน่อยนะคะ มาถึงช่วงเวลา unbox time แล้วนะคะ ไม่รู้ว่าเขียน unbox ทำไม แต่ว่านี่เป็นแค่ซองธรรมดานะคะ เอาเป็นว่าถึงช่วงเวลาแกะพัสดุแล้วนะคะ อันนี้ฟ้าสั่งมาจากทางเว็บไซต์ของเขาเลยนะคะ ก็คือ i found something good dot com นะคะ เดี๋ยวฟ้าจะใส่ลิงก์ไว้ให้ด้านล่างใต้ description นะคะ
ทำไมแกะไม่ได้ แกะออก
หลังจากที่ได้พยายามแกะมาอยู่นานสองนานนะคะ ก็แกะไม่ออกก็เลยฉีกซะเลยนะคะ อันนี้มีเพื่อนของฟ้าฝากสั่งด้วยนะคะ มีเป็นโปสเตอร์ เอ สี่ นี่แหละอันใหญ่ๆ
แกะไม่ออก
สั่งแบบเยอะมาก เยอะกว่าฟ้าอีกนะคะ จริงๆที่ให้เพื่อนสั่งด้วยคือไม่มีอะไรหรอกค่ะ เพราะว่ามันต้องยอดครบห้าร้อยนะคะ ถึงจะฟรีลงทะเบียนค่ะ เป็นคนขี้งกนิดนึงนะคะ แต่ว่าในสถานการณ์แบบนี้เนาะ แต่ความจริงแล้วก็คือไม่ใช่ค่ะ เป็นคนงกอยู่แล้ว และแล้วก็ถึงช่วงเวลาของ decor นะคะ หรือว่า decorate หรือตกแต่งนั่นเองค่ะ ก็ฟ้าซื้อมาทั้งหมดนะคะ สองใบด้วยกัน แล้วก็จะมีการ์ด Sticker อีกสองใบ การ์ด Sticker เนี่ยก็จะเอามาติดตัวคีย์การ์ดคอนโดนะคะ แอบบอกว่าตอนติดติดยากนิดนึงนะคะ เพราะว่า ตอนที่ฟ้าติดนะคะ มันไม่พอดีกับคีย์การ์ด อันนี้ฟ้าไม่รู้ว่าเขาทำตัว Sticker มาให้มันเหมาะกับบัตร บี ที เอส หรือเปล่านะคะ ก็เลย ติดกับบัตรคอนโดไม่ค่อยพอดีสักเท่าไหร่ จะเหลือขอบแค่นิดเดียวเท่านั้นค่ะ แต่โดยรวมคือน่ารักมากๆ ฟ้าชอบมากเลยค่ะ ต่อมานะคะก็จะมาตกแต่งน้อง MacBook กันนะคะ ตัวเคสนี้นะคะ ฟ้าซื้อมาจาก Shopee นะคะ ราคาประมาณร้อยกว่าบาท ฟ้าจำไม่ได้เหมือนกันค่ะ นี่ก็เช็ดๆก่อน ส่วนลิงก์ของเคสตัวนี้นะคะ เดี๋ยวฟ้าจะทิ้งไว้ใต้ description box นะคะ ก่อนที่จะติด Sticker นะคะ ฟ้าแนะนำว่าให้ทำความสะอาดก่อนเนาะ เพราะว่าจะมีพวกไรฝุ่นนะคะ ที่เกาะอยู่บนน้องโน้ตบุ๊กของเรานะคะ ถ้าติด Sticker ลงไปมันจะเป็นฟองอากาศทำให้แบบมันไม่สวยนะคะ มันไม่แนบไปกับตัวโน้ตบุ๊กเรา ส่วนอันนี้นะคะ เวลาใส่เคส ฟ้าแนะนำว่าให้ไล่จากขอบด้านนอกนะคะ เข้าไปด้านในนะ เพราะว่าตอนที่ฟ้าใส่ครั้งแรกแล้วฟ้าไม่รู้นะคะ ก็คือใส่ข้างในเข้ามาด้านนอกนี่ก็คือ กลัวจอจะพังเอานะคะ ไม่อยากให้ทุกคนเป็นแบบเดียวกันนะคะ ด้านหลังก็ทำเหมือนกันเลยค่ะ คือใส่จากด้านนอกแล้วก็เข้าไปด้านในค่ะ อันนี้ก็ถึงเวลามาติด Sticker กันแล้วนะคะ อันนี้ฟ้าก็จะคิดก่อนว่าเราจะติดอันนี้อันนี้ตรงไหน ไม่งั้นจะเป็นแบบนี้นะคะ ก็คือแกะออกมาแล้วก็ ไม่ได้ติด ต้องเก็บเข้าไปนะคะ เอามาเก็บที่เดิม อันนี้เดี๋ยวฟ้าไปแบบเร็วๆเลยนะคะ เดี๋ยวเล่นคลิปวิดีโอให้ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะน่าเบื่อเกินไป
Few moments later.
อันนี้ก็เสร็จแล้วนะคะ เป็นที่เรียบร้อย ก็ติดตรงข้างหน้านะคะ แล้วก็ติดข้างในตรงนี้ด้วย ใช่แล้ว ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ